โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA Online สาม นะฮะ อยู่กับผม private tv ครับ ก็วันนี้มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโปรโมชั่นแลกเชลครับผม โอ้โหกาลิน่าหาตังค์รัวๆเลยนะฮะ ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่ายอดมันยังไม่ถึงกับกับค่าฮาร์ดแวร์ที่ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไปนะฮะ เพราะว่าผมเห็นอ่าขายกล่องสามัคคีใช่ไหมและยอดมันแค่ห้าแสนกล่องเองกาลิน่าบอกโอ้โหแม่งยังไม่คุ้มว่ะกูเปิดให้แลกเชลอีกดีกว่าก็เลยมาเลยครับ top ห้านะครับปีเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็แล้วก็ให้อันนี้มาอีกนะครับผม อ่าคูปองส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือแลกได้สองครั้งผมก็แลกมาห้าสิบบาทสองครั้งนะ ก็ได้มาสองใบนะครับผมโอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ ก็คือ วี เอ ล่า ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี หรือไม่ก็ตอเลส ศูนย์แปด อี มาก็คือคุ้มเลยคุ้มเลยครับผม อันนี้คือคุ้มเลยนะ โอเคใบแรก สิบล้านครับอินเนสต้าครับผมกูไม่น่ารีบเปิดเลยฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมใบที่สอง วีเอล่า สี่สิบสองบาท ทำไมวะ ก็โอเคนะของฟรีครับผม ก็ไม่ใช่ฟรีหรอกกูก็เติมตังค์ให้มึงนะ <laughs> ก็โอเคครับก็หนึ่งคิดซะว่าหนึ่งร้อยบาทนะฮะได้มาห้าสิบล้านนะครับผม โอเคกูจะเปิดอะไรอีกดีไหมเนี่ย คลิปกูสั้นไปไหน จบแล้วครับผมลาก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะมาโคตรของโคตรไวเลยนะครับผมขอใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ